ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี่เจ๊อุนะครับ หลังมอบูรพา หมูเด้งนี่มาเป็นแผ่นหนาๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ หมูเด้งเขา
ลูกค้าเอาเส้นอะไรดีคะลูกค้าบอกว่าเอาเส้นมีเหลืองลูกค้าบอกเหลืองเท่าหัวมึงอ่ะ
<laughs> ที่พักเดอะลอฟซีไซด์ศรีราชา ห้องพักดีมากนะครับ ห้องใหญ่เตียงนุ่มนอนสบายนะครับ แล้วก็วิวทะเลสวยงามมากๆในราคาถูกด้วย ตอนเช้าก็มาปิดทริปที่มื้อเช้าที่ร้าน ซีเคร็ทบีช นะครับ ร้านกาแฟริมทะเลเลยสวยงามมากๆ สวัสดีครับ เหมือนเดิมทุกครั้งครับ เปิดคลิปด้วยการหาอะไรกินกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดู๋ดี่เจ๊อุนะครับ หลังมอบูรพา เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ที่นี่เขามีขายหลายอย่างนะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยยังมีหมูสะเต๊ะด้วย หอยจ้อ นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะฮะ คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ ตะกี้สั่งไปยังอ่ะ
สั่งแล้ว
มันต้องสั่งผ่านโทรศัพท์ใช่ไหมสแกน
ใช่สแกน
สแกนแล้วก็สั่งเอา
สแกนสั่ง
โอ เค แล้วได้สั่งหมูสะเต๊ะสั่งอะไรมากินไหม
สั่งหมูสะเต๊ะไปสิบไม้
มาแล้วของเราแน่นอน
อันนี้รวม
หมูรวม
ใช่
หมูเด้งนี่มาเป็นแผ่นหนาๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ หมูเด้งเขาหมูสะเต๊ะมาแล้วสิบไม้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ของเรา จุดชำระเงิน ออกกล้อง YouTube ได้ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวโดนกฎหมาย เดี๋ยวเขาแบบอะไรนะ
ได้ค่ะพี่คะ
ต้องเซ็นเซอร์หน้าอะไร ไม่เป็นไรนะ เต็มที่เลยนะ
บอกเขาหน่อยเอาละ ร้านตั้งอยู่หลังมอบูนะคะบางแสนหลังมอบูรพาค่ะ
เออ โอเคครับ อร่อยมากแซ่บเวอร์
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แม่ค้าผมแซ่บมาก
ล่าสุดถามลูกค้าว่าลูกค้าเอาเส้นอะไรดีคะลูกค้าบอกว่าเอาเส้นมีเหลือง แล้วก็ถามกลับลูกค้าว่าเหลืองมากไหมคะ
อ่า
ลูกค้าบอกเหลืองเท่าหัวมึงอ่ะ
ถึงแล้วนะครับ เดอะลอฟซีไซด์ศรีราชา เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันนะฮะ ไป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 เช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อยเข้ามาด้านใน อันนั้นเป็นอะไรอะห้องอะไรอะ
เก็บของเก่า
เก็บของเก่าอะ
เคยกินไหม กวางทองเคยกินปะ
ไม่เคย เกิดไม่ทัน ของเราได้ห้อง สามศูนย์ห้า นะครับ ให้เลี้ยวขวาก็คือให้ไปกดลิฟต์นั่นเอง อ้าว ลิฟต์มาพอดี ชั้นสามครับ ดูภายนอกที่นี่เหมือนตึกมันเก่าๆนะฮะ แต่พอเข้ามาข้างในมันค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวไปดูห้องกันว่าเป็นยังไงนะฮะ โอ้ย ไม่แย่นะเนี่ย ตกแต่งดูดีมากๆเลยนะครับเนี่ยข้างใน ทำไมข้างนอกมันดูเก่าจังวะ
หาห้องไม่เจอ
อ้าว ขอบคุณครับ หาห้องไม่เจอซะแล้วนะครับ ถึงแล้วห้องสามศูนย์ห้า
โอ้ยห้องหอมใช่ไหม
แล้วก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยนะครับ ห้องถือว่าโอเคเลยนะในราคานี้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แอร์ทีวี โซฟาก็มีตู้เสื้อผ้า ไดร์เป่าผม ในห้องน้ำก็มีชักโครกแบบสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะฮะที่แบบว่าล้างตูดอัตโนมัตินะครับ ไม่รู้จะใช้เป็นไหมเดี๋ยวต้อง ลองมั่วดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศในห้องให้ดูว่ามันดีแค่ไหนนะครับ อย่าตัดสินเพียงแค่ตึกภายนอกที่มันดูเก่านะ ข้างในเจ๋งมากเลย ชอบชอบเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ไปดูระเบียงหน้าห้องกันนะครับว่าวิวเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอ้วิวระเบียงหน้าห้องถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มองลงไปด้านล่างนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะมีเห็นทะเลด้วย แต่ว่าตอนนี้ทะเลน้ำมันลงนะครับ แห้งหมดเลย เห็นเป็น ก้อนหินอยู่ เดี๋ยวตอนน้ำขึ้นสวยๆจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่ว่าลมเย็นดีมาก ที่หน้าระเบียงเขามีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะไว้ให้นั่งชิลด้วยนะครับ ใช้ได้เลย แล้วนี่ก็คือ เดอะลอฟซีไซด์ ศรีราชานะครับ ราคาเริ่มต้นของที่นี่เนี่ยอยู่ที่คืนละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็คือต้องจองตรงกับทางโรงแรมนะครับ ส่วนห้องของเราเนี่ยเป็นห้องแบบ Superior นะครับ จองผ่านหน้า Agoda เนี่ยหน้า Agoda โชว์อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่พอรวม แวต แล้วก็จะกลายเป็น หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ตีเป็นว่าพันถ้วน แต่ว่าราคาของเราราคานี้เนี่ยไม่มีอาหารเช้านะครับ ซึ่งเลือกได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากทานอาหารเช้าของโรงแรมก็เพิ่มราคาอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราเลือกแบบไม่เอาอาหารเช้าโรงแรมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยออกไปหาอะไรกินกัน
Okay.
โดยรวมผมว่าโอเคเลยนะครับ ห้องก็ สวยนะครับ ห้องสวยเตียงใหญ่เตียงนุ่ม ไดร์เป่าผมตู้เซฟ อ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ โถส้วมที่มีที่ล้างตูดอัตโนมัติด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ <laughs> ส่วนวิวมีวิวทะเลด้วยนะครับ ห้องราคานี้เดินออกไปนี่เป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวทะเลเลย แต่ว่าตอนนี้น้ำลงอยู่นะครับ เห็นแต่โขดหินอยู่ เอาละครับ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ อันนี้อันแรกเท่าที่อ่านเนี่ยน่าจะเป็น stop ก็คือหยุดนะครับ อันนี้ front spray ก็คือน่าจะล้างด้านหน้า Lady Wash ก็คือล้างจิมินะฮะ ส่วนอันนี้น่าจะ ล้างด้านหลัง ลองดูนะ เอาอันไหนดี ปึ๊บ
พี่เบนเดี๋ยวก็พุ่งใส่หน้า
มาไหม ไม่มา ล้างจิมิล้างอุ้ย
โอ๊ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ทำแบบนั้นนะ
เปียกสิครับ พอแล้วไม่ลองแล้ว
เช็ดโทรศัพท์เนี่ย และนี่ก็คือสภาพของคนที่ไปกดชักโครกอัตโนมัติเล่นนะคะ
เปียกทั้งตัว ตายแล้วเอาเสื้อมาตัวเดียวด้วย
เอาไปตาก
ตอนนี้ก็เสื้อเริ่มแห้งแล้วนะครับ มาขับรถเล่นที่เกาะลอยนะครับ ไปดูกันไปดูกัน อันนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือจากเกาะลอย มุ่งหน้าสู่เกาะสีชังนะครับ เมื่อกี้เรือเพิ่งออก นี่ตอนห้าโมงเย็นนะ ยังมีเรือออกไปอยู่เลย บรรยากาศดีอยู่นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นวัดเกาะลอยนะครับ สามารถขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ด้วยนะครับ แต่เราน่าจะไม่ขึ้นไปนะ ปวดเข่า <laughs> แก่แล้ว คนเยอะอยู่นะครับ หาที่จอดรถค่อนข้างยากเลยนะฮะ คนมากันเพียบเลย เดี๋ยวเรากลับเข้าที่พักกันดีกว่าตะกี้นะ แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นที่โรงแรม ไป ดีนะเราจองก่อนนะ
ยำอันนี้ก็คือที่ร้านคือลูกค้าทุกท่านจะบอกว่าอร่อยค่ะ น้ำยำที่นี่คืออร่อย
ยำอันไหนเจ็ดร้อยไร่อะไรเหรอ
ทุกตัวเลยค่ะ เพราะว่าทุกตัวจะเป็นใช้น้ำยำเดียวกันหมด
ทุกตัว
อ๋อเอาตะกี้สั่งเลย นี่นะครับใครมาพักที่โรงแรมนี้เนี่ยแนะนำให้ลงมากินอาหารเย็นด้านล่างเขาเลยนะครับยำแซ่บมากตักกี้บอกว่า คะแนนให้ชนะอัพได้ยำเลยใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็มียำหมูยอปลาร้าแล้วก็ยำปูม้าปลาร้านะครับซึ่งปูม้าผมกินไม่ได้นะอันนี้คือฝีมือตั๊กคนเดียวเลยนะฮะดูซากได้
ปลาร้านัวมาก
ปลาร้านัวมาก ผมไม่ได้กินเลยกินไม่ได้นะครับปูม้าถึงแม้ว่าไม่ได้พักที่นี่นะครับสามารถ walk in มากินได้นะซึ่งบรรยากาศคนในร้านนี่โอ้โหเพียบเลยนะครับ ช่วงหัวค่ำเขามีดนตรีสดด้วยนะครับ
ด้วยแล้วกันนะครับ
บรรยากาศดีมากๆเลย ใช้ได้
มีที่มือ รักได้พอเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง I see your face There's nothing that, that I will say 'Cause you're amazing just the way you are.
และนี่ก็คือเมนูปิดท้ายนะครับมาม่าทะเลหม้อไฟ หม้อเบลเลอร์เลย แน่นๆเลยครับวันนี้ เช็คบิลแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไป โลตัสฝั่งตรงข้ามซื้อน้ำซื้อเสบียงแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีตอนเช้าครับบรรยากาศวิวจากภายในห้องนี่ออกมามองทะเลก็สวยงามดีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาลงมาดูบรรยากาศด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูอาหารเช้าซึ่งเราไม่ได้กินนะ แต่จะเก็บภาพให้ดูเฉยๆนะฮะไปดูกัน ก็ประมาณนี้นะครับข้าวเช้าก็มีเมนูให้เลือกพอประมาณนะ แต่ว่าก็ได้นั่งกินข้าวแบบว่าวิวบรรยากาศชมทะเลไปด้วยนะครับ ก็ดีไปอีกแบบ เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บข้าวของ เตรียมตัวเช็คเอาท์แล้วออกไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวที่ร้านนี้นะครับ ร้าน ซีเคร็ทบีช นะครับ ทางเข้าทางเดียวกันกับร้าน สามสิบสาม Seafood นะครับ อยู่ใกล้กับค่ายทหารตรงบางพระนะครับ ผมเข้าไปเลยไปดูกัน ถึงแล้ว
อ๋อมันติดทะเลบางพระเลยเหรอ
ที่นี่ร้านเปิดประมาณ สิบโมงนะครับ ซึ่งเราก็มาเปิดร้านเขาเลยนะฮะ สิบโมงพอดีเป๊ะเลย ให้ตักเข้าไปดูโต๊ะแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับมาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีรสเนยนมไหมตักกี้
ถามไปถามโอลิฟเลย
<laughs> เป็นไฟราย
โอ้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ข้าวไข่เจียว
หมูสับ
หมูสับ
ค่ะ
มาร้านสุดชิลเลยสั่งข้าวไข่เจียวหมูสับ
อยากกินอ่ะ
<laughs>
มีข้าวไข่เจียวหมูสับ
โอเค ซัดเลย ซัดเลย ข้าวผัดต้มยำ โอเค ขอบคุณครับก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปศรีราชา สองวันหนึ่งคืนของเรานะฮะ ที่พัก เดอะลอฟซีไซด์ ศรีราชา ห้องพักดีมากนะครับ ห้องใหญ่เตียงนุ่มนอนสบายนะครับ แล้วก็วิวทะเลสวยงามมากๆในราคาถูกด้วย โดยราคาถูกแบบนี้เราก็เลยจัดมื้อเย็นกันชุดใหญ่ไปเลยนะฮะ ตอนเช้าก็มาปิดทริปที่มื้อเช้าที่ร้าน ซีเคร็ทบีช นะครับ ร้านกาแฟริมทะเลเลยสวยงามมากๆ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ